ขีปนาวุธ R-37M เป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่สากลระยะไกลที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการป้องกันและโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลและสูง ระบบนี้มีความสามารถพิเศษในการโจมตีเครื่องบินระดับสูง เช่น AWACS และเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในภารกิจทางทหารยุคใหม่ R-37M ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อเพิ่มความแม่นยำและความเร็วสูงสุดของตัวขีปนาวุธ สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงมากกว่าแมค 6 ทำให้แทบเป็นไปไม่ได้สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วไปที่จะสกัดกั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วและระยะยิงไกลของมันทำให้ R-37M กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธนี้ถูกติดตั้งบนเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของรัสเซีย เช่น Su-35 และ MiG-31 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงและสามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมทางอากาศที่ซับซ้อน การรวมกันระหว่างเครื่องบินรบขั้นสูงและขีปนาวุธ R-37M ทำให้รัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพและรักษาความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีเหนือศัตรู R-37M ไม่ได้ถูกออกแบบเพียงเพื่อโจมตีเครื่องบินรบ แต่ยังสามารถทำลายเป้าหมายที่มีค่าและสูง เช่นเครื่องบินลาดตระเวนและระบบเรดาร์ของศัตรู ระบบนำทางและระบบควบคุมการยิงของมันสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ในสนามรบ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติการ อีกหนึ่งจุดเด่นของ R-37M คือระยะยิงที่ไกลกว่า 200-300 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและความสูงของเป้าหมาย ทำให้ผู้ควบคุมเครื่องบินสามารถโจมตีเป้าหมายโดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง และช่วยลดโอกาสในการถูกยิงตอบโต้จากศัตรู ความแม่นยำสูงและเทคโนโลยีขั้นสูงของ R-37M ทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่นักบินทุกคนต้องระวัง ไม่เพียงแต่ในสนามรบแต่ยังรวมถึงการปฏิบัติภารกิจยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคและระดับโลก การใช้ขีปนาวุธชนิดนี้ช่วยสร้างสมดุลทางอำนาจและเพิ่มความมั่นคงในการป้องกันประเทศ แม้ R-37M จะเป็นอาวุธของรัสเซียแต่เทคโนโลยีและแนวคิดของมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้หลายประเทศพัฒนาระบบขีปนาวุธอากาศสู่สากลในรูปแบบของตนเอง ระบบนี้จึงถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญของยุคเทคโนโลยีทางทหารที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและความเหนือกว่าในสนามรบ นอกจากนี้ R-37M ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันเครื่องบินรบของรัสเซียในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่นการสกัดกั้นศัตรูที่พยายามโจมตีฐานทัพหรือเครื่องบินระดับสูง การรวมกันของความเร็วเหนือเสียง ระยะยิงไกล และเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้มันเป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์ทางอากาศของรัสเซีย ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้ R-37M เป็นขีปนาวุธที่สร้างความหวาดกลัวให้กับนักบินและกองทัพทั่วโลก เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวล้ำและเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติภารกิจทางอากาศอย่างชัดเจน